ครับ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ที่เรา นำเสนอกันไปมันก็จะมีประเด็นเรื่องข้อบังคับ
ครับ
ที่ห้ามขาดเกินหนึ่งในสี่ของวันประชุมเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่าวันนี้นักข่าวก็ไปถามท่านประธานเลยนะฮะท่านประธานวันมูฮัมหมัดนอมัทาว่าตกลงแล้วบิ๊กป้อมได้ส่งใบลาบ้างไหม
อืม
นะฮะเพราะว่าคือถ้าเกิดขาดโดยที่ไม่ได้ส่งใบลาเกินกำหนดเนี่ยมันจะสิ้นสภาพการเป็นสสปรากฏว่าวันนี้ท่านวันนอร์บอกว่าต้องไปถามนู่นฮะเลขาธิการสภานะครับโดยวันนี้ท่านวันมูฮัมหมัดนอมัทาบอกถึงกรณีที่
พิจารณา เรื่องได้เขาก็มี
คุณพร้อมพงษ์นพฤทธิ์อดีตโฆษกพรรคเพื่อไทยล่าสุดไปยื่นหนังสือนะฮะให้กับท่านเพื่อขอให้ตรวจสอบการทำหน้าที่ของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณสสบัญชีรายชื่อพลังประชารัฐว่าทำตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญและข้อบังคับว่าด้วยประมวลจริยธรรมของสสไหม
กฎข้อบังคับ
ท่านวันนอร์บอกว่ายังไม่ได้เห็นเนื้อหาที่ยื่นเข้ามานะครับแต่เมื่อเจ้าหน้าที่รับมาแล้วก็เดี๋ยวคงส่งมาตามขั้นตอนหากยื่นเรื่องจริยธรรมมาทางสภาเนี่ยเมื่อพิจารณาแล้วว่าเนื้อหาตรงมากับที่ยื่นก็จะส่งให้กับกรรมการจริยธรรมนะฮะกรรมการจริยธรรมก็ประกอบด้วยทั้งประธานสภาผู้นำฝ่ายค้านและสสทุกภาคส่วนรวมถึงบุคคลที่เคยเป็นสสบอกว่าเดี๋ยวก็คงมีการนัดประชุมต่อไปเร็วๆนี้ ทีนี้เมื่อถามว่าแล้วการที่พลเอกประวิตรไม่มาประชุมเนี่ยตกลงมีใบลาหรือเปล่าที่ผ่านมาทั้งหมด ถ้าวันนอบอกท่านไม่ทราบนะฮะบอกต้องไปดูว่าในสมัยประชุมที่แล้วและในสมัยประชุมนี้ตกลงแล้วพลเอกประวิตรมาประชุมกี่ครั้ง มีใบลาครบตามข้อบังคับไหม ซึ่งเรื่องการเข้าประชุมหรือการขาดประชุมของสสเนี่ยท่านเน้นย้ำว่าประชาชนตรวจสอบได้แน่นอนนะครับเปิดเผยได้นะฮะไม่ใช่เรื่องที่ต้องปิดบังเรื่องของสถิตินะเปิดเผยได้สถิติการขาดการลาของสสเนี่ยอันนี้เปิดเผยได้แต่ไม่สามารถดูเข้าไปถึงขั้นในรายละเอียดในใบลาหรือว่าใบรับรองแพทย์ได้
ก็ไม่ทราบต้องดูว่า สมัยประชุมที่แล้วหรือสมัยประชุมนี้ ท่านมาประชุมกี่ครั้งแล้วก็มีใบลา ครบ ตาม ข้อบังคับไหมนะมีเวลาครบก็ต้องพิจารณาตามข้อบังคับนะครับเออครับ
เรื่องการเข้าร่วมประชุมหรือไม่ร่วมประชุมของสสเนี่ยประชาชนสามารถที่จะตรวจสอบหรือดูได้
ตรวจสอบได้ครับตรวจสอบได้เพราะว่าเรามีการเซ็นชื่อ เรามีการเซ็นชื่อทุกครั้ง ที่มีการประชุมแม้แต่ประธานและรองประธานก็ต้องเซ็นชื่อนะเพื่อแสดงมานะครับว่ามาประชุมผม จำไม่ได้ว่าข้อบังคับเขาว่า ถ้าขาดเกินกี่ครั้งแต่ว่าเขาเขียนว่าโดยไม่ลาหรือไม่มีเหตุผลพอ ก็มีการต้อง เอ่ออะไรเอ่อเสนอให้ พ้นจากสมาชิกภาพได้
คือเราอะไปเช็คได้ ว่าสสคนเนี้ยขาดกี่ครั้งมากี่ครั้งแต่ไปดูในเหตุผลของเขาไม่ได้ว่าเขาลาเพราะอะไร
อืม
สมมติลาป่วยก็ไปดูใบลาเขาไม่ได้ว่าป่วยอะไรดูแค่สถิติภายนอกเบื้องต้นว่ามากี่ครั้งขาดกี่ครั้ง
อ่า อืม ตัวเลขก็ดูได้
ตัวเลข
อ่าแต่ไปดูว่าเอ้ยป่วยโรคนี้เนี่ยอันนี้เป็นเรื่องส่วนตัว
อืมเหตุผลคืออะไรอ่ะบอกไม่ได้
แต่ท่านบอกท่านจำข้อบังคับไม่ได้นะแค่วันนอบอกว่าจำข้อบังคับไม่ค่อยได้ว่าตกลงแล้วขาดกี่ครั้ง ถึงจะถือว่าสิ้นสภาพ แต่ถ้าหากขาดโดยไม่ลาและไม่มีเหตุผลพอ ก็เสนอให้พ้นสมาชิกภาพได้ท่านวันนอร์ว่าแบบนี้แต่ทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับใบลาเนี่ยแหละและเหตุผลที่เขาลาเพราะบางคนที่เขาป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยแล้วส่งใบลาพร้อมใบรับรองแพทย์แนบมาตลอดสมัยประชุมมันก็มีมาแล้ว เมื่อถามว่าแล้วพลเอกประวิตรตกลง ประสานเรื่องการลามายังประธานสภาโดยตรงไหม ท่านวันนอร์บอกว่าจริงๆแล้วเรื่องการลาโดยส่งใบลามาเนี่ยคงไม่มาถึงท่านส่วนมากจะอยู่ที่เลขาธิการสภาครับ และท่านวันนอร์บอกตนไม่ต้องเซ็นอนุญาตฮะยกเว้นผู้ที่มาเซ็นชื่อเข้าประชุมไม่ทันและขออนุญาตเพิ่มชื่อเท่านั้น
ไม่มา
เรื่องลาเนี่ยใบลาจะไม่ไม่ถึงผมส่วนมากใบลาก็ ในขั้นของเจ้าที่คือเลขาธิการสภาก็จะดูรายงานแล้วก็ถ้าเกินอะไรต่ออะไรก็คงจะรายงานไปตามอำนาจหน้าที่เขาครับเพราะว่ามี สัปดาห์หนึ่งหนึ่งก็มีสสลา ไม่ใช่คนเดียวมีหลายคนที่ลาก็ดู เลขาจะเป็นคนรับและรายงานขึ้นมา
แต่ท่าน
ว่าจำนวนกี่ครั้ง
ท่านต้องเซ็นใช่ไหม
เซ็นอนุญาตให้ ให้ลาเนี่ย ผมผมไม่ต้องเซ็นนะไม่ต้องเซ็นครับยกเว้นว่า คนที่มาเซ็น เซ็นไม่ทันเซ็นชื่อไม่ทันขออนุญาตเพิ่มชื่ออย่างนี้ประธานต้องอนุญาตต้องไปดูเหตุผลแต่ถ้า ไม่มา ประธานต้องไม่ต้องเซ็น
ส่วนข้อที่บอกว่าถ้าขาดเกินสามครั้งแล้วเนี่ยอันนี้จะผิดรัฐธรรมนูญท่านวันนอร์บอกว่าต้องไปดูในข้อบังคับแต่ได้บอกเอาไว้ว่าถ้าโดยไม่มีเหตุผลหรือไม่ทราบเหตุผลต่างหากถ้าเป็นประเด็นนี้นะฮะแต่ท่านก็บอกว่าบางคนเนี่ย เขาอยู่โรงพยาบาลไม่สะดวกมาประชุมก็มีแต่ขณะเดียวกันบางคนเนี่ยป่วยก็จริงแต่นั่งรถเข็นมาโหวตก็ยังมีเลยมันแล้วแต่สถานการณ์เพราะฉะนั้นสภาก็ต้องดูตามเหตุผลนะครับ ขณะที่นอกเหนือจากท่านวันนอร์นะฮะอีกด้านหนึ่งคือเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรก็มีการชี้แจงข้อบังคับนะฮะว่าที่ร้อยตำรวจตรีอาพัฒน์สุขนันท์เนี่ยบอกว่าการลาประชุมสภาว่าด้วยตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ มาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง วงเล็บ สิบสอง เนี่ยเป็นเรื่องสมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสิ้นสุดลงเมื่อขาดประชุมเกินจำนวนหนึ่งในสี่ของจำนวนวันประชุม ในสมัยประชุมที่มีกำหนดเวลาไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบวันโดยไม่รับอนุญาตจากประธานสภา โดยสมาชิกต้องคำนวณเอาเองท่านบอกงี้นะฮะบอกว่าต้องไปดูเอานะว่า ในหนึ่งร้อยยี่สิบวันเนี่ยมีประชุมกี่วัน แล้วก็นำจำนวนวันมาคำนวณวันลาอีกที ไม่ให้มันเกินหนึ่งในสี่ เพราะถ้าคำนวณมาแล้วลาเกินหนึ่งในสี่ โดยที่ประธานไม่ได้อนุญาตอันนี้ก็ผิด
อืม
แต่ก็มียกเว้นก็คือถ้าประธานสภาอนุญาต ก็ไม่ผิดนะต่อให้เกินหนึ่งในสี่นะฮะท่านว่าแบบนี้
ครับ ก็ คือเคสที่เราต้องการจะถามคุณวันนอร์เนี่ยมันคือประเด็นนี้แหละ
อืม
ประเด็นที่ว่า ดูแล้วบิ๊กป้อมเนี่ยเกินแน่
อ่า
ดูจากภาพข่าวเพราะท่านมาสภายังไงก็ต้องเป็นข่าว
ใช่ อืม
ถูกไหมฮะ
แต่ว่าท่านอนุญาตหรือเปล่า
แต่แต่ท่านแต่ท่านวันนอร์เนี่ยท่านกลับบอกท่านจำกฎไม่ได้
แล้วท่านบอกไม่ได้เซ็นด้วยนะ
เออ
ท่านบอกไม่ได้เซ็นปกติถึงแค่เลขาธิการสภา
มันก็เลยมันก็เลยงงกันไปหมดนะว่าเอ๊ะสรุปแล้วมันคืออะไร
เออ เพราะข้อบังคับมันเขียนถึงท่านประธานด้วย
อืม
รวมถึงรัฐธรรมนูญหรือข้อบังคับเองเนี่ย ท่านเลขาธิการสภาบอกว่าเขาก็ไม่ได้แยกประเภทด้วยนะว่าไอ้ลาป่วยได้เท่านี้หรือลากิจได้เท่านี้มันไม่เหมือนพนักงานบริษัท คือเขาเป็นการกำหนดรวมๆไปเลยนะครับว่าเท่านี้นะครับไม่ว่าจะลาอะไรก็แล้วแต่ส่วนเหตุผลว่าจะให้ลาอยู่ที่ดุลยพินิจของท่านประธานสภา ซึ่งในทางปฏิบัติเนี่ยสมัยประชุมที่แล้วท่านเลขาบอกว่าประธานสภาท่านมอบหมายไงท่านไม่ได้ไปดูเองท่านมอบหมายให้คุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานรองประธานเนี่ยเป็นผู้พิจารณา นักข่าวก็เลยถามย้ำเลขาสภาว่า เอาอย่างนี้ตกลงแล้วลาได้กี่วัน เพราะว่าตอนนี้เริ่มงงแล้ว ตกลงแล้วมันจะคิดยังไงกันแน่เนี่ยฮะตัวเลขท่านเลขาธิการสภาบอกว่าแล้วแต่ความจำเป็นแต่ละคนนะเอาจริงๆแล้วก็อยู่ที่ดุลยพินิจของท่านประธานนั่นแหละว่าจะอนุญาตหรือเปล่า
อืม
ในส่วนของพลเอกประวิตรตนไม่ทราบรายละเอียดว่าลากี่วันบ้างแต่บางครั้งก็เห็นว่าพลเอกประวิตรมักจะให้เหตุผลว่าติดภารกิจไปประชุมอะไรต่างๆบ้างแบบนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นโอ้มันดูลึกลับมากเราก็ไปสอบถามเพิ่มจากเจ้าหน้าที่สำนักบริหารงานกลางนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยถ้าจะเปิดเผยมาเลยได้ไหมข้อมูลเรื่องเอกสารการขาดลาของสส เจ้าหน้าที่ล่าสุดชี้แจงว่า ไม่สามารถเปิดเผยเอกสารได้ฮะ เนื่องจากเป็นข้อมูลส่วนบุคคลโดยเฉพาะเรื่องเหตุผลการลาบอกเปิดเผยไม่ได้ ผู้สื่อข่าวถามต่อว่าในส่วนของพลเอกประวิตรเนี่ยนะฮะในสมัยประชุมนี้มีการยื่นใบลาเข้ามาบ้างหรือเปล่า เจ้าหน้าที่บอกว่ามี และมีการยื่นใบลาในทุกนัดของการประชุม และเจ้าหน้าที่ย้ำว่าทางประธานรัฐสภาเซ็นอนุมัติทุกครั้งด้วยฮะแต่ไม่ใช่แค่กรณีของพลเอกประวิตรนะในส่วนของสมาชิกคนอื่นๆที่เขามีการยื่นใบลา ประธานก็เซ็นอนุมัติเช่นกันอ้าวแต่เมื่อกี้ท่านวันนอร์บอกท่านไม่ได้เซ็น ผู้สื่อข่าวก็เลยย้อนกลับไปย้อนดูระเบียบวาระการประชุมสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ ยี่สิบหก ปีที่สองนะครับในสมัยประชุมสามัญประจำปีครั้งที่หนึ่งตั้งแต่นัดแรกมาจนถึงวันนี้ปรากฏว่านับได้ว่ามีการประชุมไปแล้ว ยี่สิบห้า นัดนะครับ แต่สำหรับสภาล่างอย่างเดียวนะ ยี่สิบห้า นัดแล้วก็มีการประชุมร่วมรัฐสภาระหว่างสสและสวเนี่ยอีกนัดหนึ่งก็รวมเป็น ยี่สิบหก นัด
อันนี้ก็คือ ตั้งแต่สมัย
อ่า
ใหม่เนี่ยสมัยล่าสุดเนี่ยนะครับ
ล่าสุดนี่นะ
อืม
ตั้งแต่สามกรกฎาคมเนี่ยมาจนถึงสิบเก้ากันยายนนี้ล่าสุดนะ
อืม
ก็เท่ากับว่าถ้าเกิดว่ายื่นใบลาจริงๆถ้าสมมติถ้าบอกว่ายื่นใบลาทุกครั้งเนี่ยต้องยื่นยี่สิบหกใบนะเพราะมันมียี่สิบหกนัดก็ไม่รู้ว่าตกลงยังไง
ครับ คือที่มันน่าสนใจเนี่ยมันคือตรงนี้ฮะ เท่าที่เราเห็นเนี่ยเอาง่ายๆก็อย่างน้อยก็ปีเนี้ย ปีเนี้ยปีหกเจ็ดเนี่ยเราไม่เคยเห็นพลเอกประวิตรมาสภาเลย
อืม อ่า
แม้แต่วันเดียว โอเคอย่างที่บอกถ้าป่วยเราก็เข้าใจกันได้แหละสมมุติเราทราบกันแต่ก็เห็นว่าท่านก็ไปไหนมาไหน
ครับ
ก็ยังทำกิจกรรมอยู่ ดังนั้นเนี่ยมันคงไม่ใช่ป่วยทุกครั้งที่มีการประชุมสภาหรอกมั้ง
อืม
ถูกไหมฮะสองคือเรื่องของการติดภารกิจทุกคนมีภารกิจหมด แต่สสเนี่ยมันเป็นหน้าที่ปวงชนชาวไทย ท่านอาสาสมัครมาเป็นสสสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นตัวแทนของราษฎร ดังนั้นถ้าไม่ว่างเนี่ยหลายๆคนเขาก็ส่งสัญญาณไปว่าถ้าไม่ว่างถึงขั้นขนาดประมาณปีหนึ่งเนี่ยไม่มามาไม่ได้แม้แต่ครั้งเดียว
อืม
ถ้าติดธุระติดภารกิจจริงๆก็ควรจะออกออกอันไหนอันหนึ่งนะ ออกจากการเป็นสสเพื่อไปทำสิ่งที่ท่านลาไปทำ หรือท่านก็ลาสิ่งที่ท่านทำแล้วก็มาทำหน้าที่สสซะ มันเหมือนทำงานบริษัท สมมุติเอาเป็นผมก็แล้วกันหรือคุณประวันก็ได้ บอก คุณทิมว่าขอลาปีหนึ่ง ขอขอลาปีหนึ่ง
เออ
มันไม่มีใครจ้างไง
แต่รับรับเงินเดือน
ถูกไหม เออรับเงินเดือนด้วย
รับเงินเดือนเหมือนเดิมแต่ว่านี่เป็นเงินเดือนที่มาจากภาษีประชาชนด้วย
ใช่เป็นภาษี
อ่า
มันก็เป็นเสียงสะท้อนมา
ครับ
ไม่ใช่ของผมนะของประชาชนนะที่ก็วิพากษ์วิจารณ์กันต่างๆนานากันเยอะจริงๆนะครับ
อ่า